สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานม สี่ เรื่องตรรกศาสตร์ อี พี สี่ นิเสธของประพจน์กันค่ะ เรามาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามารู้จักนิเสธของประพจน์กันนะคะ นิเสธของประพจน์ นิเสธของประพจน์ใดๆ คือประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงกันข้ามกับประพจน์นั้นๆ และสามารถเขียนแทนนิเสธของ P ได้ด้วยสัญลักษณ์ด้านล่างเลยค่ะ สัญลักษณ์ของนิเสธจะคล้ายๆตัวหนอนนะคะทุกคน ต่อไปเรามาฝึกหานิเสธของประพจน์กันค่ะ คำชี้แจง จงหานิเสธของประพจน์แต่ละข้อต่อไปนี้ ไปกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ประพจน์ สองคูณหกเท่ากับสิบสี่ นิเสธของประพจน์คือ สองคูณหกไม่เท่ากับสิบสี่ คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ สองคูณหกไม่เท่ากับสิบสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสอง ประพจน์ สามน้อยกว่าเก้า นิเสธของประพจน์คือ สามไม่น้อยกว่าเก้า หรือคำตอบของนิเสธของประพจน์นี้เมื่อสามไม่น้อยกว่าเก้า นั่นก็คือ สามมากกว่าหรือเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสาม ประพจน์ เจ็ดไม่เป็นจำนวนเฉพาะ นิเสธของประพจน์คือ เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ เจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ ประพจน์ เซตว่าง เป็นสับเซตของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกเซตว่าง นิเสธของประพจน์คือ เซตว่างไม่เป็นสับเซตของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกเซตว่าง คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ เซตว่างไม่เป็นสับเซตของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิกเซตว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้า ประพจน์ ช้างเล็กกว่าหนู นิเสธของประพจน์คือ ช้างไม่เล็กกว่าหนู หรือคำตอบนิเสธของประพจน์นี้ เมื่อช้างไม่เล็กกว่าหนู นั่นก็หมายความว่า ช้างใหญ่กว่าหรือเท่ากับหนูนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อหก ประพจน์ ลบสามน้อยกว่าหรือเท่ากับห้า นิเสธของประพจน์คือ ลบสามไม่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า หรือคำตอบ เมื่อลบสามไม่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า นั่นก็หมายความว่า ลบสามมากกว่าห้านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อเจ็ด เจ็ดหารห้าสิบหกไม่ลงตัว นิเสธของประพจน์คือ เจ็ดหารห้าสิบหกลงตัว คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ เจ็ดหารห้าสิบหกลงตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อแปด ประพจน์ นาย เอ็ม สูงกว่านาย เอ็น นิเสธของประพจน์คือ นาย เอ็ม ไม่สูงกว่านาย เอ็น หรือคำตอบ เมื่อนาย เอ็ม ไม่สูงกว่านาย เอ็น นั่นก็หมายความว่า นาย เอ็ม เตี้ยกว่าหรือเท่ากับนาย เอ็น นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อเก้า ประพจน์ สอง ไม่เป็นสมาชิกของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก หนึ่ง และ สอง นิเสธของประพจน์คือ สอง เป็นสมาชิกของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก หนึ่ง และ สอง คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ สอง เป็นสมาชิกของเซตซึ่งประกอบด้วยสมาชิก หนึ่ง และ สอง นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสิบ ประพจน์ รากที่สองที่เป็นบวกของสี่เท่ากับสอง นิเสธของประพจน์คือ รากที่สองที่เป็นบวกของสี่ไม่เท่ากับสอง คำตอบ นิเสธของประพจน์นี้คือ รากที่สองที่เป็นบวกของสี่ไม่เท่ากับสองนั่นเองค่ะ ทุกคนคงได้ฝึกการหานิเสธของประพจน์กันแล้วนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ เอ็ M2P Math Tutor นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย